นายกปุ๊กนะคะสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครค่ะได้มอบทุ่นลอยน้ำเพื่อเป็นจุดเล่นน้ำในสวนน้ำบ้านคลองแคส่งเสริมโปรโมทการท่องเที่ยววิถีชุมชนคลองแคค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครนำโดยนายกปุ๊กดร.กฤชนิภาอินทสุวรรณนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครและประธานอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครได้มอบทุ่นลอยน้ำกว้างหนึ่งเมตรยาวสิบเมตรเพื่อเป็นจุดเล่นน้ำในสวนน้ำบ้านคลองแคคลองตาขำหมู่ที่เก้าตำบลหลักสามอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครเพื่อส่งเสริมโปรโมทการท่องเที่ยววิถีชุมชนคลองแคโดยมีนายพิรุณโรจน์นาคดนตรีนายอำเภอบ้านแพ้วผู้นำชุมชนชาวบ้านสื่อสารมวลชนสมาชิกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครและกลุ่มรักทำดีสมุทรสาครเข้าร่วมพิธีมอบทุ่นลอยน้ำครั้งนี้
เข้ามาเที่ยวที่นี่สองสามครั้งแล้วนะคะ แล้วก็มาดูแล้วว่าชุมชนที่นี่มีความเข้มแข็ง แล้วก็นักท่องเที่ยวนี่เยอะมากในวันที่พี่มานี่พี่ว่ามามาเกินร้อย แล้วพี่มองว่ากิจกรรมในส่วนที่เราสามารถจะมาเสริมได้ก็คือเอาทุนเนี่ยมาทำกิจกรรมเขาเรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์เสริมความมั่นคง คือเด็กก็จะมา เขาเรียกว่าความมั่นคงเสถียรไม่ไม่เสถียรกระโดดจ้ำอะไรเงี้ยเด็กก็จะมีความสุขแล้วก็สนุกกับกิจกรรมตรงนี้ นอกเหนือจากที่เขามีโหนสลิงแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าเดินสะพานต่ำๆเลี่ยน้ำแต่อันนี้มันจะสามารถโยกเยกได้ด้วยค่ะจ้ำและกระโดดนะคะ
ด้านดร.กฤชนิภาอินทสุวรรณนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครได้เปิดเผยว่าโครงการนี้ได้เกิดขึ้นสืบเนื่องจากการที่ตนเองได้เข้ามาเที่ยวที่สวนน้ำบ้านคลองแคหลายครั้งและพบว่าชุมชนที่นี่มีความเข้มแข็งมีนักท่องเที่ยวมากันเป็นจำนวนมากและมองว่ากิจกรรมที่ทางสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครจะนำมาเสริมได้ก็คือการนำทุ่นลอยน้ำมาเป็นกิจกรรมเพื่อให้เด็กๆได้ขึ้นมาเดินเล่นและกระโดดน้ำเพื่อเพิ่มความสนุกสนานเพิ่มเติมจากกิจกรรมที่ทางสวนน้ำบ้านคลองแคมีอยู่แล้วก็คือการโหนสลิงหรือสไลเดอร์ลงน้ำซึ่งสวนน้ำบ้านคลองแคเปรียบเสมือนแม่เหล็กที่จะสามารถดึงดูดคนในจังหวัดสมุทรสาครกรุงเทพและพื้นที่ใกล้เคียงมาเที่ยวที่นี่ได้เพราะบรรยากาศการเล่นน้ำคลองที่ใสสะอาดแบบชิลๆและต่อยอดเชื่อมโยงไปเที่ยวสวนมะพร้าวสวนลำไยกราบไหว้หลวงพ่อโตวัดหลักสี่พ่อสำเร็จและคาเฟ่ต่างๆในอำเภอบ้านแพ้วอีกหลากหลายแห่งส่วนในอนาคตนายกปุ๊กบอกนะคะว่าอาจจะนำเรือคายักมาสนับสนุนให้กับสวนน้ำบ้านคลองแคเพิ่มเติมเพื่อดึงดูดกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ชอบพายเรือแนวนี้ได้อีกทางหนึ่งสำหรับสวนน้ำบ้านคลองแคเปิดให้บริการวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการเปิดเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโดยไม่เสียค่าเข้าโดยมีเสื้อชูชีพให้เช่าตัวละ สามสิบ บาทที่ผู้เล่นน้ำต้องใส่ชูชีพทุกคนเรือถีบเช่าครั้งละ สามสิบ บาทกระโดดหอครั้งละ ห้า บาทแพเปียกแบบเช่า สี่สิบ บาทแพเปียกและห่วงยางแบบบริการฟรีก็มีล่องแพเปียกรอบละ หนึ่งร้อย บาทและมีพื้นที่ให้นั่งรับประทานอาหารด้วยค่ะ
เพราะอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าจริงๆแล้วพี่มองว่า สวนน้ำบ้านคลองแคเนี่ยเราทำเปรียบเสมือนเป็นแม่เหล็กนะคะของจังหวัดสมุทรสาครที่จะดึงคนเข้ามาเพราะคนกรุงเทพเนี่ยจะพาลูกหลานมาเที่ยวเล่นน้ำคลองน้ำคลองที่ไหนที่จะใสสะอาดและเล่นได้ก็ที่สวนน้ำคลองแคสมุทรสาครบ้านเราซึ่งอยู่ใกล้กรุงเทพประมาณ สี่สิบห้า นาทีก็พาลูกหลานมานั่งชิลกันได้ตลอดทั้งวันในขณะเดียวกันเนี่ยสามารถเชื่อมโยงไปเที่ยวสวนมะพร้าวไปเที่ยวสวนลำไยแล้วก็มีไปกราบนมัสการหลวงพ่อวัดหลักสี่ได้หลวงพ่อโตวัดหลักสี่ได้แล้วก็ไปเขาเรียกว่ากราบขอพรเนาะเจ้าพ่อสำเร็จได้ก็คือเหมือนกับว่า มาที่นี่เป็นจุดดึงดูดให้คนมาเที่ยวสมุทรสาครแต่ขณะเดียวกันก็เชื่อมโยงไปในพื้นที่อื่นของบ้านแพ้วของกระทุ่มแบนของอำเภอเมืองขากลับก็อย่าลืมแวะนะคะที่ตลาดทะเลไทยก็จะซื้อได้ทั้ง เขาเรียกว่าอาหารทะเลทั้งสดและแห้งกลับบ้านซึ่งเป็นราคาที่ถูกและได้ของสดมีคุณภาพด้วยค่ะ